สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ เสียงบี้อีกแล้วนะเวลาตื่นเช้าๆก็อันนี้ออกมาจากโรงแรมแล้วนะครับ ตอนนี้ ประมาณตีห้าห้าสิบนั่นเองนะครับ ก็ ฟ้าสว่างแล้วนั่นเองนะครับ ไม่มืดเดินทางสะดวก ก็ เรา เดินตรงไป ยาวๆข้างหน้าตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวหมุนกล้องไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะก็คือ จะเดินยาวๆไปที่ เจ อาร์ ฮามามัตสึโจะนั่นเองนะครับ เพื่อนั่งสายยามาโนเตะเพื่อไป ลงที่โตเกียวสเตชันนะครับ เพื่อไป ร้าน Asics นะครับ จะไปเช่ารองเท้าเพื่อวิ่งนะครับ เท่าที่เข้าไปเช็คในเว็บนะครับ จะเปิดหกโมงครึ่งสำหรับวันธรรมดานั่นเอง แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นอีกเวลาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเช็คกัน ไป ก็อันนี้ก็คือ ย่านฮามามัตสึโจะนะครับ ก็คือตรงไปข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นเวิร์งที่เขาเรียกว่าอะไร มีร้านขายของเยอะแยะเลยนะครับ ก็สมมติถ้าเดินมาเนี่ยก็จะเจอซุ้มประตูตรงนี้นั่นเองนะครับ ด้านซ้ายตรงนั้นมี Subway มี Family Mart นะครับ ก็เดินตรงไป ยาวๆเลย เดี๋ยวก็จะข้าม ทางม้าลายนั่นเองนะครับ ข้างหน้านั่นก็จะเป็น ร้าน ข้าวหน้าเนื้อนะครับ ก็คือแบบเป็นแบบ รวดเร็วทันใจนะครับ แล้วก็เปิดเช้า นะครับ เดี๋ยวเราเปิดไฟแล้ว แล้วก็มี คนกำลัง กดสั่งแล้วนะครับ เปิดเจ็ดโมงถึง สองทุ่ม แต่ว่า มีคนแล้ว เออ แต่ว่าถ้าเป็น อีกร้านหนึ่งข้างๆนะครับ เป็นยาชิโนยะนะ เห็นว่าเปิดตีห้าถึงสองทุ่ม อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือร้านขายยา แต่ยังไม่เปิดนะครับ ฮึบ นี่ Family Mart อีกแล้ว มี แมคโดนัลล์เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ข้างหน้า อ่า นี่แล้วก็ เดินไปเลยยาวๆนะครับ แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเป็นในร้านทาโกะจินดาโกะนะครับ มีแบบซื้อ เทคเอาเวย์ ก็ได้ หรือว่าชั้นสองเนี่ยมันจะเป็นแบบ คล้ายๆว่าเป็นที่ให้นั่งดื่มได้นะครับ แล้วก็จะมีพวกกับแกล้มด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามฝั่งที่เดินอยู่ ซอยเนี้ย นี่จะมีร้านเนื้อย่างอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ก็ที่เราไปรับประทานมาเมื่อวานนั่นเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวก็เดินตรงไปนะครับ สมมุติเดินมาถึงแยกนี้แล้วก็จะเจอตึกนี้นะฮะ สมมุติว่าถ้าใครไม่อยากเดินไป ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มันใหญ่มากนะครับ เดินไปทางนู้นนะฮะ มันก็จะมี เขาเรียกว่า grocery store นะ ก็คือแบบ ร้านขายของชำนั่นแหละ แล้วก็ มีพวกสตรอเบอรี่ขายด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะได้สตรอเบอรี่สดๆมาทานนั่นเองนะครับ ก็ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะ โอ้อันนี้ไม่เคยกินอ่ะ เออ ก็ดูดีนะเนี่ย เดินตรงอย่างเดียวนะครับ อ่า ฝั่งตรงข้าม มีโคโค่นะครับ มียากินุคิไลท์นะครับ อ่า นี่แล้วก็จะ เจอตึกนี้นั่นเองนะครับ ตึกสวยๆที่มี ต้นซากุระ ใหญ่ๆอยู่หนึ่งต้นนะครับ ซึ่งช่วงที่เขาเรียกว่าอะไร ที่มาก็อาจจะหาไม่เจอก็ได้นะ เพราะว่าซากุระไม่อยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรา เดินตรงไปยาวๆเลยนะครับ ก็ตอนเช้าๆนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงที่คนญี่ปุ่นเนี่ยมาใช้งาน รถไฟฟ้าเยอะนะครับ รถโดยสารก็คือออกไปทำงานนั่นเอง ซึ่ง วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ เดินตรงอย่างเดียวเลยนะครับ เดินตรงอย่างเดียว คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ารถไฟฟ้าใต้ดินบนดินของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะ มีหลายเจ้านะครับ มี ยี่ห้อ เจ อาร์ ก็คือเป็นของรัฐบาลนั่นเองที่เราจะโดยสารวันนี้นะครับ นี่เห็นนะ ป้าย เดินตรงอย่างเดียวบอกแล้วฮามามัตสึโจ station นะครับ ก็ถ้าเดินมาจากที่โรงแรมนะฮะ ตรงทางออกโรงแรมนะ ไม่ใช่จากตัวโรงแรมนะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ เขาเรียกว่าอะไร ไม่นาน เจ็ด นาทีนะครับ เดินแบบจ้ำๆมานะครับ ระยะทางมา เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนั่นเองนะครับ ไปกลับสมมุติว่าถ้าจะเดินจากโรงแรมมาที่ เอ่อสถานีรถไฟ เจ อาร์ ฮามามัตสึโจนะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปต่อรถไฟกันครับ ก็ เส้นยามาโนเตะไลน์นะฮะ มันเป็นวงกลมก็จริงแต่ว่าขึ้นฝั่งให้ถูกแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะฮะ เราไปแพลตฟอร์มสองนะครับ มันจะเป็นยามาโนเตะไลน์มันจะเขียนอยู่แล้วว่า for โตเกียวอุเอโนะอิเคบุคุโระนั่นเองนะครับ อ่ะเราลงมาจากแพลตฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดินมา อย่าเพิ่งออกเลยนะ ถ้าอันนี้ออกจะเป็น North Exit นะครับ ให้ตามป้ายอันนี้ไปทางนี้ปึ๊บ นี่ เดินตรงไปเลยนะครับ เราจะเป็น South Exit ปึ๊บ เมื่อกี้ป้ายมันเขียนให้ เลี้ยวขวานะ แต่ว่า ยังไม่เลี้ยวนะ โดนโยกหลอกนะครับ เออ อันเนี้ย ก็ยังตรงไปนะครับ ตรงไป แล้วก็ น่าจะออก ทางขวานี้นี่ ซึ่งจริงๆคือป้ายเขาอาจจะบอกให้มานี่แล้วก็มาออกตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเมื่อกี้อ่านไม่ออกนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่นะฮะ หยิบบัตรก่อน ฟืบ ก็ เอาบัตรได้เลย ปึ๊บ นี่สถานี โตเกียว Station นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาออกไปดูด้านนอกนะครับ ปึ๊บ ด้านซ้ายนั่นคือจะเป็น ห้างนะครับ ขึ้นไป ด้านบนนะ สามารถ ถ่ายวิว เนี่ยเห็นข้างบนปะที่เป็น ขอบกระจกตรงนั้นอะเออ มันขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ถ่ายวิวกลับมาที่โตเกียว Station ได้นั่นเองนะฮะ เอาพาไป ดูก่อนว่า มุมที่หันกลับมาแล้วเห็นโตเกียว Station เยอะๆมัน สวยนะครับ ฟืบ นี่ ห้องหลังนี่ก็คือ สถานีโตเกียว Station นั่นเองนะครับ อันนี้ดูจากข้างๆนั่นเองนะ ยังสวยขนาดนี้ เป็นอีกที่หนึ่งนะที่ เขาเรียกว่าอะไร อยากให้มานะครับ มันสวย เมื่อกี้เปิด Google Map แล้วนะฮะ ก็จะอันนั้นคือโตเกียว Station นะฮะ อันนี้ก็ตึกที่ผมบอกว่าขึ้นไปแล้วก็ถ่ายลงมาที่เป็นวิวโตเกียว Station ได้ใช่ไหมฮะ แล้วก็เดินตาม Google Map มาเลยนะฮะ จะเห็น Apple Store ข้างหน้านะฮะ เขาบอกว่าให้เดินไปตรงนู้น นะฮะ ก็จะเป็นจุดที่ ร้าน Asics อยู่นั่นเองนะครับ เข้าใจว่าน่าจะอยู่ติดติดกับตรง Apple Store เลยนะครับ ปึ๊บ มาแล้วครับ ก็อีก สิบสอง นาทีนะครับ เขาถึงจะเปิดตอนนี้ หกโมงสิบแปด นะครับ เดี๋ยว รอนิดหนึ่งนะฮะ ก็ เอ่อ ที่เห็นในวิดีโอไฟมันจะวิ่งนะ แต่ว่าของจริงมันไม่ได้วิ่งนะครับ ก็วันปกติเปิด หกโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่ง แต่ว่าถ้าเป็น weekend หรือ holiday นะครับ จะเปิด เจ็ดโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง shop ปกติเปิด เอ่อ สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่ม แต่ว่าถ้าเป็น weekend หรือ holiday นะครับ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มนั่นเองนะครับ อ่า นี่เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูกันว่ามีอะไรให้เราเช่าบ้างนะครับ
ก็สมมุติว่าถ้าจะเช่ารองเท้าเพื่อไปวิ่งนะครับ มันจะต้องถูกบังคับให้เช่าล็อกเกอร์ก่อนเลยนะครับ ก็คือวันหนึ่งเนี่ยแปดร้อยแปดสิบ เยน แต่ว่าถ้าเช่าแบบเหมา สิบ ครั้งก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นั่นเอง แล้วก็ต่อไปเป็นค่ารองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยคู่หนึ่งคือ สองร้อยยี่สิบ นะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปเป็น Metaspeed เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็สมมุติถ้าแค่เนี้ยเราก็สามารถ เช่าแล้วก็เอารองเท้าไปวิ่งได้แล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเช่าอย่างอื่นเพิ่มเติมอย่างเช่นเสื้อกางเกงแจ็คเก็ตหรือว่าถุงเท้าต่างๆนะ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวเนี่ยมันก็จะมีราคาตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าวันที่ไปเนี่ยเราไม่ได้เช่าอย่างอื่นนะครับ เช่าแค่ล็อกเกอร์แล้วก็รองเท้าเท่านั้นเองนะครับ ก็เวลาเราเช่าเสร็จนะครับ เขาก็จะมีคล้ายๆแบบยาง ที่แบบยางมัดผมผู้หญิงอ่ะเป็นแบบขดๆนะผูกไว้กับตัวกุญแจล็อกเกอร์ให้เรานะครับ เราก็เอาอันนั้นอ่ะเอาไปเปิดล็อกเกอร์นะครับ เวลาเราไปวิ่งเราก็สามารถใส่ไอ้ตัวเนี้ยติดไว้ที่ข้อมือได้นะครับ เพื่อที่จะไม่หาย เพราะว่าถ้าคุณทำหายเนี่ยจะโดนค่าปรับนะครับ ก็เดี๋ยวเอาให้ดูในห้องล็อกเกอร์นะครับ ก็จะมีเบอร์เขียนไว้ที่กุญแจที่เขาให้เรามามันจะมีเลขไว้นะครับ ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยมีถังขยะนู่นนั่นนี่นะครับ สะอาดสะอ้านมากๆนะครับ ด้านขวามือนี่จะมีอ่างล้างหน้ามีไดร์เป่าผมนะครับ เผื่อที่จะมาแต่งตัวนั่นเอง เข้ามาปุ๊บตรงนี้จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำค่อนข้างเล็กนะ แล้วก็มีห้องเดียว แล้วก็มีห้อง shower นะครับสำหรับมาอาบน้ำนั่นเองนะครับ อันนี้เขาก็จะมีชั้นรองเท้านะครับ มีแทบจะทุกรุ่นทุกไซส์เลยนั่นเองนะครับ เราก็ไปลองดูว่าเราอยากจะ วิ่งประมาณเท่าไหร่ เอารองเท้าตัวไหนไปลองนะครับ ก็ลองเลือกดูนะ มีทั้ง Nova Blast ไฟว์ นะครับ เอ่อ Super Blast สอง พวก Magic Speed ก็มีนะ หรือว่ารุ่นพวก Nimbus อะไรพวกเนี้ยก็มีแล้วแต่ว่าเราอยากจะลองตัวไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็น อีก choice หนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเราจะซื้อรองเท้ารุ่นไหนของ Asics นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปเลือกรองเท้าที่เราต้องการ แล้วก็เอาไปที่เคาน์เตอร์นะครับ เพื่อที่เขาจะคิดเงินว่าเราจะเช่าอะไรบ้าง วันนี้เราก็เช่าแค่รองเท้ากับล็อกเกอร์เท่านั้น ก็เมื่อคุณเช่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ คุณก็สามารถเอาไปใส่วิ่งหรือใส่เดินที่ไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะฮะ แค่เอามาคืนให้ตรงต่อเวลานั่นเอง แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีป้ายบอกนะครับว่า route ประมาณเนี้ยกี่กิโลนั่นเอง เผื่อใครยังไม่รู้ว่าจะวิ่งไปทางไหนวิ่งเท่าไหร่ดีนะครับ กะระยะทางไม่ถูกนะ เขาก็จะมีบอกไว้นั่นเอง
ก็ตอนนี้นะฮะเราเช่ารองเท้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มวิ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่า route ที่วิ่งจะประมาณกี่กิโลนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจับตั้งแต่ที่ช็อป Asics เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะข้ามถนนไปฝั่งที่เป็น Imperial Palace นะครับ ก็คือจะวิ่งยาวๆเลยนะ เท่าที่ตั้งใจไว้ก็คือจะประมาณ ห้า กิโลนั่นเองนะครับไปก็อันนี้นะครับข้ามมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหัวมุมสวนเลยนะครับ
ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ยังไม่ใช่บริเวณที่เป็นหน้าวัง Imperial Palace นะฮะ แต่เราจะต้องเดินตรงไปอีกนะฮะ ก็คือดูสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอันเนี้ยไว้ก็ได้นะครับ สถานีเนี้ยก็คือยังไม่ถึงนะ เราต้องเดินตรงไปอีกนะฮะ ซึ่งมันจะมีทางม้าลายตรงนี้นะฮะ ก็คือข้ามไปตรงเนี้ยฝั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือฝั่งวังนั่นเองที่เดี๋ยวเราจะไปวิ่งรอบหนึ่งนะครับ
ก็เท่ากับว่าเราต้องผ่านสองไฟแดงนั่นเองนะครับกว่าจะถึงจุดที่เขาไปวิ่งกันนั่นเอง ก็คือเขามาวิ่งกันเยอะเลยแหละฮึบฮึบนี่ก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ ห้องหลังตรงตรงนู้นที่เราเดินมานั่นเองนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นเส้นที่ให้วิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นซากุระพันย้อยนะ มันจะโค้งๆลงมานั่นเองนะครับ ส่วนมากจะปลูกบริเวณที่เป็นแบบพระราชวังหรือเป็นวัดอะไรพวกนี้นะ ซึ่งจะเห็นมากที่เกียวโตนั่นเองนะครับ แล้วก็จุดที่เรากำลังจะผ่านนะห้องหน้า ตรงนี้จะเป็น The East Garden of the Imperial Palace นะครับ ก็เป็นจุดที่เข้าไปชมซากุระนั่นเอง แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยเขายังไม่เปิดนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเราไปวิ่งกันต่อครับ
ก็วิ่งมาถึงด้านหลังตรง Imperial Palace แล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าใครจะมาตรงเนี้ยนะ ก็คือให้ลงสถานีที่ขึ้นให้นะครับ Exit สอง ก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายตามแนวซากุระไปเลย จริงๆนั่นคือจะเป็นจุดชมซากุระ ซึ่งปีนี้ สอง พันยี่สิบห้า นะเขาจะมี light up ถึงวันที่ แปด เมษายนซึ่งคลิปนี้ลงแล้วคงหมดแล้วนะ แต่ว่าซากุระอาจจะยังมีอยู่ช่วงสงกรานต์ต้องไปลองลุ้นดูนะว่าจะยังทันหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวซากุระที่สวยมากๆอีกจุดหนึ่งนะครับ
ก็มีห้องน้ำให้แวะเข้าด้วยนะครับสมมติว่าถ้าใครอยากจะทำธุระนะครับ ระหว่างวิ่ง ก็ ตอนนี้ฝนตกนะฮะ ก็อากาศค่อนข้างเย็นนั่นเองนะครับ ก็ สนุกดีนะครับ ทางค่อนข้าง ดีเลยแต่ว่าก็จะมี บางส่วนนะที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นแค่ลาดยางนะครับ อาจจะมีความตะปุ่มตะป่ำบ้างอาจจะต้องระวังเวลาวิ่งนะครับ ถนนช่วง ด้านหน้าของ Imperial Palace นะฮะ ก็จะค่อนข้างดีกว่าด้านข้างแล้วก็ ก็จะดีกว่า บริเวณด้านหลังกับด้านข้างพอสมควรนะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น บริเวณ สะพานนะครับ บริเวณตรงนั้นนะเห็นไหม ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานที่คนเขาชอบไปถ่ายสะท้อนน้ำกันจะคล้ายๆแบบ เป็นรูปแว่นตานั่นเองนะครับ ตอนนี้ ฝนตกมาค่อนข้างหนักนะฮะ เดี๋ยววิ่งให้ครบรอบแล้วก็ เดี๋ยวดูว่าระยะทางเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอารองเท้าไปคืนดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะป่วยซะก่อน
ก็สรุปนะฮะ คือเลยจุดที่จะต้องกลับมาที่ช็อป Asics นั่นเองก็คือผมวิ่ง อย่างเงี้ยนะ ก็คือช็อป Asics อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดินข้ามหนึ่งทางม้าลายสองทางม้าลายนะครับ แล้วก็วนอย่างเงี้ย รอบหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งจริงๆมันต้องกลับมาตั้งแต่ช่วงนี้แหละ ผมวิ่งเลยไปเจอ East Garden อีกรอบหนึ่งส่วนที่ผมบอกว่าไปชมซากุระนะ ผมก็เลยต้องเดินกลับมาแล้วก็เดินข้ามถนนมาปุ๊บปุ๊บเพื่อมา Asics นะครับ ก็ตอนที่ดูนาฬิกามันขึ้นไปเป็น เจ็ดกิโลกับแปดกิโลนะ ซึ่งจริงๆผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณ หก ไม่เกิน เจ็ด กิโลนะสำหรับหนึ่ง หนึ่งรอบที่ผมวิ่งประมาณนั้นนะครับ รอบ Imperial Palace นั่นเองนะครับ รวมรวมเดินจากช็อป Asics ไปด้วยแล้วนะครับ ก็โดยประมาณนั้นก็คือสมมุติว่าถ้าใครตั้งใจจะวิ่งสักหนึ่งรอบ สมมุติถ้าคุณเจอ East Garden แล้วแสดงว่าคุณเลยจุดที่คุณจะต้องกลับแล้วนั่นเองก็ค่อยเดินย้อนกลับมาก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็น การ cool down เดินกลับช็อปก็ได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการไปยืมรองเท้าที่ Asics แล้วก็โชว์เส้นทางที่ผมไปวิ่งมานั่นเองนะครับ ก็ยังไงขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับ สวัสดีครับ